วันนี้วันสอบธรรมศึกษา นักเรียน มาสอบธรรมศึกษา เพราะฉะนั้นมีนักเรียนต้องแต่งชุดนักเรียนมาสอบ เมื่อแต่งชุดนักเรียนมาสอบเสร็จแล้วก็นักเรียนก็ จะมีแผนกที่ไม่ได้สอบก็คือที่ไม่มีชื่อสอบ ก็แต่งชุดนักเรียนเหมือนกันเนาะ เพื่อความสุภาพเรียบร้อยของการของสนามสอบ ถ้าเกิด ไม่ถ้าเกิดคนนักเรียนที่ไม่ได้สอบหรือว่าไม่มีชื่อสอบแล้วว่าไม่แต่งชุดนักเรียนนี้ไม่เหมาะเนาะ ไม่เหมาะเพราะฉะนั้นต้องแต่งชุดเดียวกันหมดเลยคือชุดนักเรียนเนาะ วันนี้ก็คือ ก็คือนักเรียนเตรียมตัวสอบเนาะนักเรียนสอบวันนี้เนาะเวลา เวลาตามเวลาที่กำหนดเนาะ ตามเวลาที่กำหนด เพราะฉะนั้น ได้ตรวจดูความเรียบร้อยของอาคารสถานที่ ได้ตรวจดูความเรียบร้อยของอาคารสถานที่แล้วก็ <coughs> เด็กเปิดไฟไม่เป็นเลยอ่ะเปิดหลายรอบหลายครั้งแล้วก็ยัง แต่เขาก็มีจิตใจที่จะช่วย กันเนาะ คือตามหลักนี้คนที่ทำเวรนี่จะต้องทำหน้าที่ก่อน อ่าเขาเปิดข้างล่างไม่ถ้าเกิดถ้าคนที่เป็นนี่เขาจะเปิดข้างล่างอย่างเดียว เขาจะปิดข้างล่างอย่างเดียวแต่เขาไม่เป็นเขาต้องขึ้นไปข้างบน มีอะไรอยู่ก็ต้องพูดให้หมดก็คือเด็กบางครั้งบางอย่างเนาะธรรมชาติของเขา ทีนี้ต่อไปก็คือ เอ่อ เปิดประตูหมดแล้วทางโน้นแล้วก็ไฟก็ปิด ไฟไฟก็ปิดแล้วแล้วก็เปิดประตูหมดแล้วทุกจุดแล้วหายห่วงแล้ว เพราะฉะนั้นจะต้องมีการตรวจทานอย่างนี้แหละเมื่อกี้ก็มีธาดามาเปิดประตูนี้เนาะ สุดยอดเลยธาดา แล้วก็เปิดแล้วเขาเอาไว้ที่ไหนกุญแจ กุญแจเขาไว้ที่ไหนกุญแจ อ๋อกุญแจเขาไว้ต่อกันเลยโอ้สมองดีเนาะธาดาเนี่ย เขาไว้ต่อกันเลยโอ้ ดีกว่าไอ้นั่นอีกไอ้คนโตอ่ะดูที่ตรงนี้ ยังมีขยะอยู่เลย เดี๋ยวเวรขยะชื่ออะไรเอ่ย วันนั้นใครไม่ได้ทำ ใครไม่ได้ทำเวรขยะ อันนี้ขยะนะครับขยะเดี๋ยวจะเรียกคนที่เวรขยะก่อน เวรขยะเต็มเร็วจังเลย เดี๋ยวจะให้ แผนกเวรขยะ มาจัดการเรื่องขยะหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะได้ไปดูทางโรงครัวก่อนว่าเรียบร้อยหรือเปล่า เป็นขยะชื่ออะไรนะทำไมจำชื่อไม่ได้ว่าใครอยู่เป็นขยะเป็นขยะวันนั้นก็มีปัญจพล ปัญจพลแล้วก็ ใครอีกปัญจพลแล้วก็วรวุฒินะวรวุฒิเนาะ ปัญจพลวรวุฒิ ปัญจพลวรวุฒิมีต้องจุดจุดตรงนี้คือจุดขยะเนาะ จะต้อง <coughs> จะต้องเอา เปิดไฟปิดไฟอะไรหมดแล้วยังเหลือที่จุดเดียวคือเป็นขยะเนาะเป็นขยะเนาะ เดี๋ยวจะได้เข้าไปที่โรงครัวก่อนไปบอก เวรขยะก่อน เวรขยะหน้าสนามสอบ เวรขยะหน้าสนามสอบเป็นเวรขยะแล้ว เดี๋ยวจะไปดูความเรียบร้อยของ นักเรียนที่เตรียมตัวสอบเนาะ